รายการใจสู้บู๊โปรนะครับ วันนี้อยู่กับน้องมิดฟิลด์นะครับ มาแข่งรายการ All Thailand ที่สนามแม่โจ้ครับ ขอแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ชื่อโปรกิเชียพลสินชัยครับผม ชื่อเล่นชื่อมิดฟิลด์ครับผม
โอเค เอาแชมป์นะครับ
ได้ขอบคุณมากครับ
<laughs> อันนี้พัตต์เบอร์ดี้นะครับ ขอสักหนึ่งช็อตนะครับ ช็อตแชมป์ งามครับ โอ้โห สั้นไปนิดเดียว
โค้งมากเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในรายการนะครับ All Thailand แต่มาดูผมชิปดีกว่า เราพึ่งกล้องดีกว่าครับ <laughs> 300 กว่า
ใช่ไหมพี่
ล็อกเล็กขวาตีข้ามต้นไม้นั่นเลยครับ ต้นนั้น
ผมตีเท่าไหร่ ไม่ต่างกันนะพี่
โอ้โห ไม่ใช้ driver เลยนะครับ <laughs> ให้คุณพ่อผม
พ่อก่อนเลยก็ได้
ซัดซะหน่อยครับ วันนี้เป็น ใจสู้บู๊โปรแบบ มาเช็คสนามนะครับ พอดีเดี๋ยวแม่โจ้เขาจะมีแข่ง All Thailand นะครับ <laughs> โอ้ สวยครับ อันนี้เรากะโดยประมาณเอานะครับ ว่าหมุดโปรจะปักแถวไหนอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าวันแข่งเขาก็จะ ปักไม่บอกเราหรอก <laughs> น้องมิดฟิลด์ออกด้วยหัวไม้3นะครับ โอ้โห ยังสวยข้ามต้นไม้ไปแล้ว ฝากพี่ปอ All Thailand ด้วยนะครับ ฝากน้องมิดฟิลด์ไว้ด้วยนะครับพี่ปอ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะถ่ายทำน้องมิดฟิลด์อีกสักหลุมเดียวพอแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องจะได้ซ้อมกันอย่างมีสมาธิ เคาะไปครับปู่ โอเค ท็อปครับแต่มันกิ้งเข้าไป <laughs> คุณพ่อผมออกรอบครั้งที่3นะครับ <laughs> มดกัดหรือเปล่าครับ <laughs> ป้าพี่เราตามโปรมิดฟิลด์กันไป โปรมิดฟิลด์ครับจริงๆแล้วหลุมนี้ถ้าใช้ driver น่าจะ on เลยนะ <laughs> ใช่ครับ
ไปนู่นได้เลยใช่ไหมพี่ แต่ผมว่าน่าจะเหล็กสองน่าดีกว่า
อีกสองน่าจะอยู่บนแฟร์เวย์นะ
ปลอดภัย
ครับ
เอา58นะพี่
นี่เดี๋ยวดูการวางแผนนะครับ
58
ก็เดี๋ยวเราช่วยโปรโมทของรายการ All Thailand นะครับวันที่เท่าไหร่นะครับแข่ง
วันที่8 ถึง 11ครับผม
8 ถึง 11แต่เรามี qualify วันที่
ใช่ วันจันทร์ก่อนนะครับ
วันจันทร์
วันจันทร์
ที่6
ใช่ครับ
ครับผม พอดีน้องเขาลืมสมัครมาครับ
ใช่ หมักไม่ทัน
<laughs> ก็เลยต้องมา qualify เอง
เซ็งเลย
ลุยเลยครับ อ๋อข้างหลังก่อน นี่ <laughs> ตกบ่อทราย <laughs> คุณพ่อใส่หมวกสิงมาด้วยนะครับนี่
มันตีในทรายเลยพี่อย่างนี้
ใช่ครับ สวยครับ โอ้โห มันถอยลงครับ โอเค
หาแฟร์เวย์แล้วกัน
เดี๋ยวให้น้องลองอีกลูกหนึ่งนะครับ รับชมน้องมิดฟิลด์ได้นะครับ ทางช่อง All Thailand Facebook นะครับ มีไลฟ์นะครับ ใน YouTube ก็มีไลฟ์นะครับ ก็อันนี้เราลองจินตนาการว่าเราใช้ เหล็ก2ตีมาแล้วมาอยู่แถวนี้นะ แล้วเราก็ chip in เข้าไป นี่เข้าละ โอ้โห ตบมือครับ <laughs> โอเค ลูกนี้ยากหน่อยนะครับ ใครมา ใครพลาดก็คือมานี่เลย เอา 11 ครับ chip in
นครนายกตีสายไลออนฮิล
นครนายกไปรอยัลฮิลครับ
ไลออนฮิล
ใช่ครับ
แต่ผมมีแข่งกัสซันต่อเหมือนกันเห็น
วันไหนครับ
รอบไป หลังจาก All Thailand ครับ2 อาทิตย์ติดเลย
เป็น mix เหรอ
ใช่ครับไทยไอทัสกอฟเอาพี่ไปเหมือนกันนะพี่ได้
อ๋อ งั้นเจอกันครับ ไป
ครับ
เดี๋ยวขอไลน์ไปหน่อยนะครับ
<laughs> ได้ครับผม
โอเค โอ้โห ดูมัน backspin กลับมา น่าจะเนินสูงมาก
ตกข้างหลุมเลย
ตกข้างหลุมแต่ไหลมาอยู่ขอบกรีนครับ โอเค อันนี้น่าจะลูกแรกใช่ไหมครับ ไททลิสเบอร์2ของพี่อยู่ตรงนี้ ขึ้นจากทรายดูความยากนะครับ นี่ ทะลุไปนู่นเลย โอเค ซ้อมทุกช็อตนะครับ เผื่ออยู่ตรงนู้นตรงนี้ สวยครับ โอ้โห ก็ยังเบอร์ดี้อยู่ดีนะเนี่ย ใช่ไหม หรือพาใช่ไหม โอเค มาดูของผมกัน ลูกยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ย กดแล้ว ขออนุญาต chip in นะครับ นี่ โอ้โห โบกี้อีกแล้วครับ ไปพัดครับ ตามผมมาเลยครับ ข้างหลัง ข้างหลัง ตีมาเลยปู เก็บโบกี้ก่อนนะครับ เกือบไม่ลง <laughs> มันเทลงมาทางนี้นะ โอเคครับ มาดูน้องมิดฟิลด์ซ้อมนะครับ อ๋อมีทางนู้นก่อน <laughs> นี่คือการพัดหลอกโปรนะครับ ว่า green speed มันไวมาก แต่จริงพัดแรงครับ งามครับ
ครับ
แบบนี้ก็แชมป์นะครับเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> โอเคเราหยุดกันที่หลุมนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ รายการสิงห์ All Thailand นะ
ใช่ครับพี่
วันที่ 8 ถึงวันที่ 10
71ใช่ครับ8 ถึง 11
8 ถึง 11 นะครับ
ครับผม
มาเจอน้องมิดฟิลด์ได้นะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
วันนี้รายการใจสู้บูโปรก็ลากันไปด้วยช็อตพัตที่ 8 ของคุณพ่อผมนะครับ ลงแล้ว
โอเค
เย้ บ๊ายบาย
เยี่ยมค่ะ
ครับ
ครับ
เหมือนจะมีคนตี hole in one นะครับ
ต้องไปดูพี่ต้องไปดูอีกรอบนึง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์เลยนะครับผม
แม่ไปแม่ถอย
เดี๋ยวเราไม่ตัดวิดีโอออกเลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ แต่ว่ามันลงไปเลย หลุม 7 พา 3 สนาม กอล์ฟแม่โจ้นะครับ โปรมิดเดิลนะครับ ตีด้วยเหล็ก 9 ลงหลุมไปเลย ตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมวิ่งลงไปครับ เขาห้ามจับลูกนะครับ ใช่แล้วครับ hole in one ครับ <laughs> โอ้โห All Thailand นะครับ มีอะไรแจกน้องแจกเลยนะครับ
โอ้โหลงขอบหลุมพอดี
ขอบหลุมหลุดลงมาเลยครับ โอ้โห สวยงามครับผม โอเคครับ
พี่หยิบโทรศัพท์ให้ผมหน่อยดิ
เอาตัดนายมา ตรงนั้น
คือแตกเลยนะครับ
ขอบแตกเลย
ตกลงมา
ตรงขอบค่ะ
ตรงข
ขอบนี้ซ่อมแล้วขอบแตก
อบนี้นะครับ
แตกเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงครับ อันนี้น้องเขาซ้อมพัตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขามีแข่ง <laughs> นี่เราต้องมีการเซ็นยืนยันนิดนึงนะครับ
ชื่อใช่ไหมครับ ภาษาอังกฤษเหรอพี่
แค ดดี้คิวเดี๋ยวแจกวันกอล์ฟเฟสดีกว่าครับ
เขียนไปก่อนแล้วกัน
<laughs> โอ้มิดฟิลนะครับกำลังจะไปรับรางวัล รับมอบรางวัลจากคุณเฉลิมพลนะครับ
ครับนะครับครับ มันเห็นไหม
1 2 3ถ่ายรูปไปด้วยนะครับ hole in one หลุม 7ครับ
ครับ
All Thailand ครับ แจกหน่อยนะครับน้องครับ <laughs> Hole in one